เทศกาลกินเจ ประจำปี 2565 เยาวราช จัดงานภายใต้แนวคิด เถลิงถวัลย์ 70 พรรษามหามงคล เพื่อถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เนื่องในวโรกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 70 พรรษา และพระพันปีหลวงที่ทรงมีพระชนมพรรษายืนยาว 90 พรรษา นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานในพิธีเปิด เมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา พร้อมกับกล่าวว่า เทศกาลกินเจเยาวราชมีความสำคัญ 3 ประการ ได้แก่ การเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ทำสืบต่อกันมา กลายเป็นจุดขายของกรุงเทพมหานคร ถัดมาคือเรื่องการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยการไม่บริโภคเนื้อสัตว์ และตั้งโรงทานแก่คนยากไร้ และความร่วมมือกันของชุมชน ภาครัฐ โดยเฉพาะเอกชน ซึ่งสิ่งนี้เป็นจุดแข็งของการทำเมืองให้เข้มแข็ง อีกทั้งกรุงเทพมหานครจะพยายามผลักดันเทศกาลกินเจเยาวราชให้เป็นเทศกาลระดับโลก ในพิธีเปิด ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วย นายธีรเดช สินธพเรืองชัย ประธานการจัดงาน นายพินิจ กาญจนชูศักดิ์ สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร เขตสัมพันธวงศ์ และเชฟมืออาชีพจากโรงแรมแกรนด์ไชน่า เยาวราช ได้ร่วมกันปรุงอาหารเจมงคลกระทะใหญ่ในเมนูผัดหมี่ 10 จักรพรรดิมังกร จากวัตถุดิบมงคล 10 ชนิด แจกจ่ายให้ผู้เข้าร่วมงานชิมฟรี จำนวน 1,790 จาน ในพิธีเปิดยังมีขบวนแห่รถบุปผชาติ องค์สมมุติพระโพธิสัตว์กวนอิม การแสดงโชว์เชิดมังกรเงินยาว 70 เมตร มังกรทองยาว 90 เมตร ปีนเสาลอแก้ว พ่นไฟ และสิงโตต่อตัวตีลังกากว่า 25 หัว ความพิเศษของปีนี้คือ ได้อัญเชิญกิวอ๋องฮุกโจ้ว เต้าบ้อเนี๊ยะ น่ำซิง ปักเต้าแชกุง เทพเจ้าการกินเจทั้ง 12 องค์ ที่แห่โดยทหารชายแท้ที่ผ่านพิธีปวารณาตนถือศีลกินเจรวม 96 คน มาประดิษฐานที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ เพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชาตลอดระยะเวลา 10 วันที่จัดงาน เทศกาลกินเจเยาวราชได้รวบรวมอาหารเจรสเลิศจากร้านค้ากว่า 150 ร้าน มาให้ประชาชนที่ถือศีลกินเจได้เลือกซื้อ
คิดว่ายอดขายนะคะน่าจะดีนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยอยากทานนะคะ แล้วก็ไม่ได้เจอสินค้าเจ แล้วก็ได้มีการแบบจัดเทศกาลอย่างเงี้ยมาเกือบ 2 ปีแล้วอะค่ะ ของที่ร้านนะคะก็จะมีเป็นแคปเจนะคะ ก็คือเราจะทำจากฟองเต้าหู้นะคะ กับหมี่กึ่งนะคะ ก็คือทานคู่กับน้ำพริกหนุ่ม แล้วก็จะมีเป็นปาท่องโก๋สังขยา เราจะปรับสูตรนะคะ จากที่เราเคยใส่ไข่เราก็ไม่ต้องใส่ไข่ เวลาทานคู่กันเนี่ยจะกรอบนอกนุ่มในแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ ไม่แข็งไม่เหนียวไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ คิดว่าคนทานเจก็ยังคงทานเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าด้วยกำลังทรัพย์ของคนคืออันเนี้ยมันอาจจะทำให้ยอดขายน้อยลงนิดนึงอะค่ะ งานเทศกาลกินเจที่เยาวราชนะคะ ก็เริ่มจัดตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 4 ตุลานะคะ ยังไงก็เชิญมาเที่ยวกันได้เยอะๆเลยค่ะ
สำหรับงานเจเยาวราชปี 2565 นี้ คาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดจากการจับจ่ายใช้สอยและท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า 700 ล้านบาท ถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและฟื้นการท่องเที่ยวภายในประเทศหลังผ่านพ้นวิกฤตโควิด-19 โดยงานเทศกาลกินเจเยาวราชจัดตั้งแต่วันนี้ถึง 4 ตุลาคมนี้